สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาที่วัดเนินกุ่ม ซึ่งวันนี้วัดของเรานะคะ มีงานกฐินเนาะซึ่งปีนี้เป็นกฐินเจ้าภาพนะคะ โดยมีป้าน้ำค้างอยู่เจริญเป็นเจ้าภาพเนาะอันนี้ตอนนี้เราพาทุกท่านมาชมโรงทานกันนะคะโรงทานแรกเลยนะจ๊ะเป็นของป้าอุไรนี่นะคะ ไก่ทอด ไก่ทอด มีชิมไหมคะ อันนี้เป็นของป้าอุไรนะคะ จะได้ซุ้มดาบตำรวจสุมาลีนะคะ และครอบครัวก็มีขนมนะคะ ขนมน่ารักน่ารักนะคะ มาแจกในโรงทานด้วย ซุ้มต่อมานะคะ เป็นซุ้มของขนมหวานโหเจ้าภาพเยอะมากนะคะ มีผู้ช่วยอำนวยนาคทอง ป้าตีนะคะทองดีคงทิพย์กันหนึ่งกิ่ง วันนี้ทำอะไรเอ่ยบัวลอย
ตัวเองอย่าถ่ายเขานะอายนะ
บัวลอยไม่สำคัญแต่ไข่เยอะมากค่ะ โอเค ยังซุ้มต่อมานะคะ เป็นของครอบครัวนรรัตน์นะคะ เจ้าของโรงน้ำดื่มของโรงเรียนเนินกลุ่มประชานุกูลนะคะ วันนี้เอาน้ำดื่มมาบริการในงานของเราด้วย ถ้วยเบลเลอร์เลยอะ ซุ้มต่อมานะคะ เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ของป้าเฮียงและทีมงานมาเจ้าแรกเลยนะคะ วันนี้ใครหิวเดินผ่านมาในซุ้มก็มาแวะทานก๋วยจั๊บของป้าเฮียงได้เลยนะคะ นะคะ ซุ้มต่อมานะคะ เป็นซุ้มของครอบครัวชัยรักนะคะ วันนี้ทำน้ำโอ้ยลูกแม่ล่วงไปแล้วทำน้ำยาป่ามานะคะ เขาทำกระบวยร่วงนะเอาขึ้นให้หน่อย ซุ้มต่อมานะคะ เป็นซุ้มของครอบครัวเจโล่งนะคะ วันนี้ทำขนมหวานมา กระบวดฟักทอง เอไหม โอ้ฟักทองมาก ซุ้มต่อมานะคะ เป็นซุ้มของครอบครัวนาคอังและก็ครอบครัวพวกน้อยนะคะ วันนี้มาด้วยขนมฟักนะคะ ขนมหวานนะ เป็นขนมหวานอร่อยอร่อยของประจำตลาดเนินกุ่มอยู่แล้วนะคะ นู่นคณะคุณครูนั่งอยู่นู่นซุ้มต่อมานะคะ เป็นซุ้มของจิตอาสาโรงเรียนเนินกลุ่มวิทยานะคะ วันนี้ทำขนม น่ารักน่ารักนะคะมอบให้กับเราในงานกฐิน สี ก็เรียกว่าหนูก็เดินดักๆเลยอ่ะ โอเค ซุ้มต่อมานะคะ เป็นซุ้มของวัดหนองกัญญานะคะนำทีมโดยนาราเนาะวันนี้ทำข้าวเม่า ค่ ข้าวเม่าผ้ามานะคะ น่ากินใช่ วันนี้จากน้ำหนักลดลงไป10อันนี้นะคะเป็นซุ้มของท่านกำนันวิรัตใจซื่อนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ วันนี้มาในลาบหอยเชอรี่นะคะ ใครไม่เคยทานก็ลองมาทานได้นะคะ กระเป๋ากระเป๋า
ครับในขณะนี้นะครับหลังจากที่เจ้าทำภัตกิจนะครับก็เมตตานะครับบอกว่า <laughs> ก็ต้องอิ่มถ้าน้องกินแล้วเนี่ย ถวายผ้ากฐินนะครับ น้อมถวายผ้ากฐินพร้อมแยกมากมายนะครับเป็นธรรมเนียมของ นะครับ การ ตั้ง โทษนะครับตั้งโรงทาน เป็นการตั้งโรงทาน
ทางวัดเนินกุ่มของเราได้เปิดโรงทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
กองทุนนะครับ
โทรไงอ่ะเดี๋ยวว่าให้เปิ้ลโทร
มา เพื่อสุขภาพด้วยเพราะว่า โอ้น้ำตะลิ่งปิงผมว่าไม่ได้หากินได้ง่ายนะครับ ก็
วันนี้อันชัน
คือ ทานข้าวแล้วทานขนมแล้ว
เดี๋ยวที่โกหาว่าเราโก
เข้าสู่ ของจริงกินทั้งข้าวกินทั้งหวาน ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ
อันนี้ไม่เปรี้ยว มีแดงโอ้ดีจังเลยน้ำตาลใครอ่ะ
เลยค่ะเอาเลยหยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ หยิบได้เลยนะ ไม่ต้อง หยิบเลยนะน้ำขนมก็มีนะคะ
ไปเดินหาดิ ไปเอายังเนี่ย สองลูกได้ไหม สองคนสองลูกได้ไหม
มีรถช่อง
ข้าวของช่วยกันช่วยกันอ้าวตรงนี้ของนะครับเก็บไว้ป่าซุ้มกรุงเทพประกันชีวิต
นะคะวันนี้
อะไรเอ่ยผลไม้แตงกวา มาเข้าแถวต่อคิวกันได้เลยนะครับเข้าแถวต่อคิวเลย อ๋อ เป็นอะไรครับไก่ป๊อปรอหน่อยนะครับไก่ป๊อป
และครอบครัว
ครอบครัวนะทีมงาน
หอยเชอรี่ค่ะ
ลาบใช่ไหม
เนี่ยคิดมาแล้ว
อ๋อลาบหอยเชอรี่นะครับ
ลูกชิ้น
อ๋อลูกชิ้น
อ๋อ โอเค
ครับเอาซุ้มต่อไปเป็นซุ้มจิตอาสาโรงเรียนเนินกุ่มวิหวานหมดไปแล้วนะครับเสียใจด้วย ดูมันไว้ครับ
ขนมปังนะคะ
ครอบครัวหน้าตังและครอบครัว
ซุ้มต่อมานะคะเป็นที่น้ำยาป่า
น้ำยาป่าน้ำยาป่าครับน้ำยาป่ามีข้าวแข็งใช่ไหมครับ
โอ้ ป้า
อ๋อมี
ต่อมานะคะ
ซุ้มป้าเฮียงครับซุ้มป้าเฮียง
ป้าเฮียงวันนี้ป้าเฮียงบอกว่าสู้สุดฤทธิ์
ต่อไปครับเป็นของซุ้ม
ครอบครัวนรรัตน์นะคะวันนี้มา
ครอบครัว เป็นน้ำดื่มน้ำแข็งนะครับของ
ไข่หวานค่ะ
ผู้ช่วยอำนวยหน้าทองคุณทองดี
ร่วม
นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันอันนี้หมู่5เดี๋ยวต้องส่งแล้วอันนี้
ไม่มีป้ายอะของ
ของ ไม่มีป้ายนะครับ
ทำขนมมาให้แต่จริงๆมาทุก
มาทุกปีครับเป็นของ
วันนี้มีขนม
กลับไปแล้ว อ๋อ ซาลาเปาอยู่ท้ายรถ
บ้านนี้มีซาลาเปาด้วยนะคะ มารับที่ท้ายรถได้
วัดเนินกุ่ม เปิดท้ายรถนะครับเปิดท้าย
บ๊วย กับบ๊วยนมสดไหม
เอาบ๊วยนมสดใช่ไหมครับ เอานมสด มีลาบด้วยนะครับแต่ลาบหมดครับ ซุ้มนะครับซุ้มเจ้าภาพ
โอ้ ทุกคนเยอะแยะมากมายเนาะทุกอาหารวัดเนินกุ่ม
ครับ เราต้องเดินหลบออกมาพระธรรมกายมาแล้วถึงแล้ว กำลังจะ ดับ ชิมเดินชมนะครับเดินช็อปได้เรื่อยๆนะครับ
ว่าเนี่ยเหมือนทั้งเขาเรียกอะไรทั้งหาบทั้งคอนนะครับทั้งหาบทั้งคอน เหมือนเราจะเห็นว่าอะไรที่ไม่ค่อยดีบางทีก็มาโยนเข้าวัด ก็คือพิทักษ์ประชาธิปไตยเจ้าอาวาสวัดเนินกุ่มเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหลักใจ เป็นหลักชัยของบ้านเนินกุ่มนะครับเพราะว่า นี้นะครับจะได้ให้ตัวแทนของวัดพระธรรมกายนะครับนำกล่าวอธิษฐานจิต
ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ จีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ กะทินัง อัฏฐรตุ อัมหากาจงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน ตลอดกาลนาน สุทินัง วัตเมธานัง ก็จะได้เป็น ในส่วนของ คณะพระภิกษุนะครับของวัดเนินกุ่มเรียนเชิญคุณยายนะครับ
เดี๋ยวขอเอาเก้าอี้ออกเร็วเก้าอี้ออกไป เดี๋ยวพระท่าน
ทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้กินตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพ
เนาะท่านร่วมบุญมาด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่ 1,000 บาทสาธุนี่พระธุดงค์ยังรู้จักทำบุญเนาะอาพระสงฆ์ ตั้งใจซื้อมาเองเลย สาธุไปรับไปไปถอดได้เลยเอาไปรวบรวมได้เลยแล้วใครว่างอยู่ก็นับเลยนะแล้วก็รีบไปยอดนะฉันสายแล้ว ฉันจะไปสวดมนต์ก็ไม่ทันอีก มีเปล่าไม่รู้พูดเล่นไปเรื่อยเลยเอาไหม เห็นมันจะ4 โมงแล้วเนี่ย เอายกไป เดี๋ยวอาจ
ชุดที่14นะครับ ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์นะครับ คุณครูวีระ และชุดสุดท้ายนะครับนางระออง
นะขออนุญาตรวมและทั้งธรรมกายด้วยรวมกันหมดเลยนะโยมนะรวมกันหมดเลยแต่รู้แล้วธรรมกาย100,000 บาทมาแล้ว อันนี้รวมหมดแล้วผสม เลขที่ออกเนี่ยเอาไม่ใช่หวยดิเลขกฐินนี่ 651,001ใช่ไหม1,329 บาทโอ้โหเมื่อคืนฝันว่า เห็นเลข329พอดีว่า พูดเล่นนะพูดเล่น ฉันพูดเล่นเฉยๆ651,329 บาทมันเลขสวยสวย เลขสวยก็แล้วแต่นะ วาสนาใครวาสนามันโยมเตรียมใจเตรียมตัวรับพรนะโยมนะไม่เสียเวลาขอให้ตั้งใจรับพรกรวดน้ำรับพรอธิษฐานเอานะ อธิษฐานกันเอา ทำความดีในวันนี้ เตรียมตัวรับพรนะจ๊ะ สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยถามณิโชติระโสยถา สตุมาเต วันตรายโย สุขี ติยกายุโก ภิวาจนาเส ริยสเนยจัง ทาปจายโนจัตตาโล มา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังโส อัตถราตัวสุกิโตวิรุณโห เทวตา พสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโส ทิ ภา วันตุเต
เรียนเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ